สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Nissan Teana 2.4 ตัว Top รถปี 2004 ครับ เครื่องยนต์ V6 2,400 cc เกียร์อัตโนมัติ ใช้งาน 2 ระบบนะครับ เบนซินและแก๊ส LPG หัวฉีด ช่วงล่างดีไม่มีดัง ขับดี ระบบไฟฟ้า ระบบไฟ กระจกขึ้นลงครบทั้ง 4 บาน ปรับข้าง ปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ สีสวย 90% แอร์เย็นหน้าหลัง วิทยุเครื่องเสียงใช้งานได้ปกติ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าใช้งานได้หมด เซ็นทรัลล็อก 4 บาน รถสมบูรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้งานได้เลย เดินทางไกลได้สบาย ภาษีปี 68 เล่มเอกสารครบ มาดูมาทดลองขับได้ครับ เจ้าของระบุไว้ รถอยู่หนองจอกคูซ้าย กรุงเทพมหานคร ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็ลองแวะไปดูรถครับ ดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลหรือมีคำถามใดๆ ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ